บนพื้นหิมะที่หนาวมากๆ มีคนหนึ่งถูกผู้ดูแลบังคับให้อาบน้ำ อากาศหนาวอุณหภูมิต่ำกว่า-40 นักโทษถูกบังคับอาบน้ำ3 วัน 3 คืน แน่นอนว่าผู้ดูแลอยากจะให้พวกเขายังมีชีวิตอยู่ ไม่ให้เขาสามารถออกจากที่นี่ได้ ตายก็ไม่ได้ แต่เมื่อเขาเพิ่งเข้าไปในห้อง ก็เห็นแต่ไปด้วยสายตาที่กดดัน เพราะการกระทำของเขา ผู้ดูแลบังคับให้ทุกคนไม่ได้รับอาหารมา3 วันแล้ว เมื่อกำลังหิวและโกรธ พวกเขาก็ตีคนนี้หนักมาก
在他们身上。
นี่คือขั้วโลกเหนือ เป็นสถานที่คุกทหารของเยอรมนี หลังจากที่พ่ายแพ้ในสงครามโลก นักโทษ 500 คนถูกนำมาที่นี่ หลังจาก2 ปีต่อไป พวกเขาต้องขังตัวเองอยู่ที่นี่ ที่นี่ไม่มราต้นไหม ไม่มีอาหาร เห็นแต่หิมะและไม่ได้เห็นเขตชายแดนเลย อยากจะหนีจากที่นี่ก็ไม่ได้
想要从这里
เพราะอยากอยู่รอด พวกเขาต้องทำงานหนักทุกวัน 3 ปีที่ผ่านไปแล้ว ส่วนใหญ่นักโทษก็เสียชีวิตไปแล้ว เพราะการกระทำที่นี่ มีแค่ผู้ชายคนนี้ สายตาเมื่อไหร่ก็สว่าง เพราะอยู่ที่ห่างไกล 4,000 กิโลเมตร นั้นมีลูกสาวและภรรยากำลังรอเขา จนถึงวันหนึ่ง เขาก็ที่อาจได้โอกาสแล้ว เขาเห็นบนเรือ คิดว่าตัวเองสามารถออกไปได้ แต่ตอนนี้รถถูกต้นไม้ค้างไว้ ทหารควบคุมก็เห็นเขาแล้ว เขาก็เพราะการหลบหนีไม่สำเร็จจึงต้องรับโทษ ไม่ง่ายที่สามารถอยู่รอดได้ ก็ถูกคนพวกนี้โจมตี บนเตียงเขาขอให้หมอช่วยเขา เพราะเขาอยากกลับไปที่บ้านดูแลครอบครัว หมอบอกว่าหากเขาอยากจะออกไปมันเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะทุกวันพวกเขาต้องทำงาน ทุกคนต้องตายที่นี่
最后都将因签
สุดท้ายหมอก็บอกว่า เขาก็เป็นทหารเหมือนเขา ตัวเองก็ไม่มีความคิดที่จะหนีออกไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นคือเตรียมโลงศพให้ตัวเองแล้ว แต่ตัวเองเพิ่งรู้ว่ามีโรสออะไรบางอย่าง อยากหนีไปก็ไม่ได้
想逃跑也心有。
แต่ผู้ชายคนนี้ดูมั่นใจมาก บอกว่าตัวเองจะพยายามหนีออกจากที่นี่ เห็นเขาตั้งใจแบบนี้ ก็สร้างแรงบันดาลใจที่หนีออกจากที่นี่ให้เขา หวังว่าหลังจากออกไปก็ไปเยี่ยมครอบครัวให้เขด้วย หลังจากนั้นก็เอาให้เขาของที่ทรงจำ คืนนั้นเขาก็หาวิธีหนีไปเหมือนเดิม เขาไปหาชุด
找到了医生藏好的衣服。
นำทั้งความหวังของหมอเดินไป วันต่อไปผู้ดูก็เห็นว่ามีคนหนีไปแล้ว เขามาถามหมอว่าทำไมมันไปแล้ว แต่หมอก็ตายไปแล้ว
情早已看淡生死。
และเขาก็ไปถามคนอื่น
到牢房逼问其他战俘。
แต่ครั้งนี้ทุกคนไม่ได้พูดอะไร ยิ่งไปกว่านั้นคือเพราะผู้ชายคนนั้นก็ยอมตาย ผู้ดูแลสั่งให้ไปหาในบริเวณ 100 กิโลเมตร 72 แต่หาไปหามาได้ 5 วันแล้ว ก็ไม่เห็นอะไรเลย ทุกคนคิดว่าเขาตายแล้ว หรืออาจจะเป็นอาหารของสัตว์ป่า มีแค่ผู้ดูแลรู้ว่าเขายังไม่ตาย จึงสั่งให้เปิดบริเวณค้นหาเพิ่มขึ้น หลังจากกี่วันที่หนีไป อาหารของเขาก็เริ่มหมดไปแล้ว เห็นแต่หิมะ เขาไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้ไหม แต่คิดถึงครอบครัว เขาก็เริ่มเดินทางต่อไป เขาทนข้าวได้2 วันแล้ว แต่สุดท้ายก็ล้มลงบนพื้น ไม่รู้ผ่านไปนานแค่ไหนเขาก็ฝืนตัวขึ้นมา เมื่อกำลังตื่นตระหนกเขาเห็นมีสัตว์ตัวหนึ่ง เหมือนเขาเห็นได้ความหวังที่จะอยู่รอดแล้ว เขาเอาปืนออกมา เอามือที่กำลังสั่นนั้นยิงมัน แต่ลังเลไป2 ชั่วโมงก็ยิงไม่ได้ เมื่อเห็นมันจะวิ่งหนีไป เรารีบเอาแรงสุดท้ายเพื่อยิง แต่ไม่ระวังตกลงน้ำ เท้าขวาแทบจะเดินไม่ได้แล้ว เขารีบโยนตัวขึ้น อีกครั้งหนึ่งยิงปืนขึ้น แล้วเขาผ่าท้องมันออกมา และเอาเท้าตัวเองเข้าไปในนั้น เขาเอาไข่มันแล้วเอาไปต้ม ทาใส่บริเวณเท้า
的脂肪代替纱布包裹。
เรื่องอาหารการกินก็ได้จัดการแล้ว ไม่รู้เดินไปนานแค่ไหนแล้ว เขาเห็นมีต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่นี่เป็นป่าไม้
这也就意味着前方。
เขารีบมากอดต้นไม้เมื่อกำลังเห็นแสงสว่างในชีวิตตอนนี้ เดินทาง15 วัน สุดท้ายเขาก็ออกจากที่เคยขังตัวเองไว้ตอนนี้เขาเจอพายุ ลมแรงพัดมาทำให้ต้นไม้ล้มลง และผู้ชายคนนี้ถูกต้นไม้ล้มใส่เท้า อาจจะเทพเจ้าก็สงสารคนนี้ จึงช่วยเขาทั้งสองครั้งเลย และเช่นนี้เขาเจออีกสองคน พวกเขาเดินผ่านภูเขาสูงว่ายผ่านแม่น้ำใหญ่ เดินผ่านไปหลายที่ พวกเขาบังเอิญเจอคลื่นแรงทำให้หนึ่งคนในนั้นตกลงไป ผู้ชายคนนี้เห็นก็รีบลงไปช่วยเหลือ สุดท้ายก็พสคนนั้นขึ้นมาได้
费了好大劲，终于把胖
แต่คนผอมนี้ไม่ได้สนใจคนอ้วนนี้เลย เรื่องที่เขาสนใจคือสามารถเอาทองกลับบ้านได้เท่าไหร่ เพราะเป้าหมายนี้ทำให้เขาสนุกมาก คนอ้วนก็ลากเขามาที่ชีวิตจริง เผชิญกับการกระทำแบบนี้ คนอ้วนเอาปืนออกมาฆ่าเขาตายเลย หลังจากนั้นทั้งสองคนรีบเดินทาง เร็วๆนี้ก็มาถึงฤดูหนาวแล้ว คนอ้วนเริ่มเดินยากบนหิมะ ผู้ชายบอกว่าเขาสามารถยกช่วยได้ แต่คนอ้วนไม่เชื่อใครแล้ว จึงทิ้งคนนี้ลงไปเลย ผู้ชายหมุนไปกี่รอบ
头部受到重击晕死过去。
เมื่อเขาตื่นตัวมา เห็นตัวเองถูกหมาป่าล้อมรอบแล้ว เพราะการอยู่รอด เขาจึงปีนต้นไม้ขึ้นไป แต่หมาป่าไม่ได้หยุดเลย พวกมันโยนตัวขึ้นเพื่อกัด
不断跳起来撕咬，
เห็นต้นไม้จะล้มแล้ว มีเสียงปืนดังขึ้น
一声枪响赶走了狼群。
ปรากฏว่าเป็นนักล่าสัตว์ท้องถิ่น พวกเขาพาเขากลับมาหมู่บ้าน ด้วยการดูแลอย่างดีของพวกเขา ร่างกายของเขาก็เป็นเหมือนเดิมแล้ว และมีเพื่อนเพิ่มมากมายคือคนท้องถิ่นนี้ แต่เวลาที่สวยใหม่ก็ไม่นาน ใบหมายจับก็มาถึงที่นี่ ผู้ชายคนนี้จึงรีบออกไป ทุกคนเตรียมตัวให้เขา ให้เขาสนักเดินทางตัวหนึ่ง ทางกลับบ้านของเขาก็ไม่ใช่คนเดียวแล้ว ดังนั้นคนและสนักเริ่มการเดินทางของตนเอง วันนั้นสนักหิวมากจนเข้ามาที่พวกขายไม้ป่าอย่างผิดกฎหมาย เจ้านายที่นี่เพิ่งดูก็รู้ตัวตนของเขา ตอนแรกก็ปลอบใจเขาให้อยู่ที่นี่ บางทีอี2 วันก็จะมีรถไฟผ่านไป ถึงวันนั้นจะให้เขาขึ้นรถไฟไป เขาสามารถกลับบ้านได้เร็วขึ้น ผู้ชายคนนี้ได้รับการอบอุ่น จึงยิ้มมาเลยเขาไม่ยิ้มได้มานานแล้ว แต่เขารู้ว่าเมื่อมีผู้ชายคนนี้
到了晚上，火车
รถไฟถึงสถานี เขากำลังจะลงรถ เห็นพวกทหาร ตอนนี้เขารู้ว่าคนนั้นไม่น่าเชื่อถือแล้ว และผู้ดูแลก็รอเวลานี้ ตอนนี้เจอกัน สนักก็ออกมาทำให้เขาล้มลงไปเลย เขาก็เพราะแบบนั้นก็หนีได้จากการค้นหาครั้งนี้ แต่ข้างล่างมีเสียงปืนดังขึ้น เขารู้ว่าสนักตัวนั้นถูกฆ่าแล้ว แต่เขาไม่ทันที่จะเสียใจ รีบหนีไปอย่างรวดเร็ว เขาแค่วิ่งวิ่ง สุดท้ายก็ขึ้นบนสะพาน โยนตัวลงรถไฟที่กำลังวิ่งไปจึงสามารถหนีไปได้ เดือนสิงหาคมค.ศ. 1952 ผู้ชายก็มาถึงรัสเซีย ตอนนี้เขาไม่ได้มีรูปร่างเหมือนเดิมแล้ว
男人已然没没有当年的模
เห็นอาหารที่นี่เขาอยากกินมาก แต่นักโทษที่หนีไปเหมือนเขาจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ
身上也没有钱财，只
จึงแอบเดินออกไป โชคดีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเห็นเขาน่าสงสาร จึงบอกเด็กเอาขนมไปให้เขา ก็เพราะสิ่งนี้ทำให้ผู้ชายคนนี้เห็นว่าอะไรบางอย่าง แต่อีกไม่นาน เขาก็เปิดพิยับไปเลย แล้วก็พาเขากลับบ้าน แล้วเอาเสื้อผ้าดีให้เขาเปลี่ยน แล้วทำหนังสือเดินทางปลอม ผู้ชายคนนี้หยิบเอาหนังสือ หากออกไปจากประตูนี้ เขาจะออกจากการสอบสวนของผู้ดูแล เขาเอาหนังสือเดินทางให้คนนี้ ทั้งสองคนมองเขานานๆ เหมือนสามารถออกมาจับเขาเมื่อไหร่ก็ได้ โชคดีที่เขาแค่ตรวจไม่ได้ทำอะไรเลย เขาสามารถออกไปได้ ผู้ชายคนนี้ภูมิใจมาก เดินแต่ละก้าวบนสะพาน หลังจากนั้นเทพเจ้าเหมือนทำลายคนอื่น เผชิญกับแสงที่กำลังส่องมา ผ่านหน้าเขาไป เขาเห็นคนที่ทั้งชีวิตนี้ไม่อยากเห็น เขาไม่ยอม หนีไป4 ปีต่อนอก็ต้องหนีไปอีกเหรอ
的逃亡真的要功亏一篑。
หลังจากนั้นเขาไม่รู้ถูกผิด ความดีงามก็เกิดขึ้น ผู้ดูแลหลีกทางให้เขา เอาเดินมาอย่างระมัดระวัง อาจจะแสงสว่างกินไป ตอนนี้เขาคิดว่าผู้ดูแลกำลังมีแผนการอะไรเลย เขาเอาจิตใจที่มั่นคงเดินผ่านสะพานนี้ แบบนั้นผู้ชายคนนี้ออกไปได้แล้ว สุดท้ายในคืนหนึ่งที่หิมะตกหนักมาก เขาก็กลับมาบ้าน
他终于回到了日夜思
เขาแอบยืนบนหน้าต่าง เมื่อเขากำลังดูว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นภรรยาตัวเองไหม ในใจทั้งอบอุ่นแต่ยังงงอยู่ ในบทเล็กหนึ่งในเมือง ภรรยาและลูกสาวกำลังส่งอวยพรให้เขา ทันใดนั้นลูกสาวสังเกตได้อะไรบางอย่าง เขาหันหลังมาอย่างช้าๆ เห็นคนที่นานมาแล้วไม่ได้เห็น รีบวิ่งไปกอดพ่อ4 ปีช่วงเวลาที่แสนลำบาก
4年，无故14000公。
ก็แค่เพราะช่วงเวลานี้ หรืออาจจะเพราะความรักนี้เพิ่มกำลังใจให้เขา อาจจะเพราะความทรงจำที่ดีด้วย พลังแห่งความรักยิ่งใหญ่ขนาดไหน ความทรงจำลึกขนาดไหนที่ช่วยเขาได้ นี่ก็คือความหมายของการอยู่รอด